คุณรู้จักเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไร
เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้ให้เราปฏิเสธชีวิตคนเมืองแล้วหันไปทำการเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ห้ามรวย ไม่ได้บอกให้เราพอใจกับการมีน้อยใช้น้อยไปตามยถากรรม เศรษฐกิจพอเพียง คือแนวคิดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานให้คนไทยนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ไม่ว่าเราจะทำหรือพูดอะไร ให้ใช้ข้อมูลข่าวสารในการตัดสินใจด้วยความซื่อสัตย์สุจริต คิดถึงผลกระทบรอบด้าน มีเหตุมีผลพอประมาณ มีภูมิคุ้มกัน รองรับความเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยง นี่คือแนวคิดที่นำทางให้เราจนน้อยลง ค้นพบจุดพอดี และมีความสุขมากขึ้นในแบบที่เราเป็นสององค์กรจากถิ่นเหนือแดนใต้ในวันนี้ คือองค์กรที่เข้มแข็งได้ด้วยเศรษฐกิจพอเพียง พวกเขานำมาใช้ในชีวิต ปรับแนวคิดด้วยการเรียนรู้และเข้าใจอย่างไร ไปร่วมค้นหาคำตอบกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมชยันต์เจริญโชคทวี ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติ โดยสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ TNN รายการของเรามีวัตถุประสงค์ ในการสนับสนุนการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของชาติ โดยใช้แนวคิดและข้อเสนอแนะของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศ และเป็นการเผยแพร่ความรู้และสาระสำคัญให้แก่ท่านผู้ชมนะครับ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ การร่วมฝ่าวิกฤต Covid19 ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นอย่างไรเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมก็ได้ชมวิทยาแล้วนะครับ หลักการของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ที่พวกเราชาวไทยนะครับ ได้รับมานะครับ ถือว่าเป็นคนที่โชคดีสุดในโลกนะครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับ การกำหนดแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ก็ใช้หลักการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยเช่นกันนะครับ รายการของเราในวันนี้นะครับ ก็ได้รับเกียรตินะครับ จากคุณดนุชา สินธวานนท์นะครับ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จะมาพูดคุยกันต่อนะครับ เรื่องร่วมฝ่าวิกฤต Covid19 ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับกล่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ขออนุญาตนะครับเรียกท่านเลขานะครับ ก็วันนี้ทางรายการของเรานะครับ ก็ ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับที่ท่านเลขาซึ่งภารกิจก็เยอะนะครับซึ่งมาให้ความรู้นะครับมาให้พวกเราได้ตระหนักถึงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับว่าวันนี้เนี่ยที่ผ่านมาเมื่อตอนที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดถึงว่าเราได้น้อมรับเอาหลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาแก้วิกฤตอย่างไรนะครับซึ่งที่ผ่านมาเป็นวิกฤตใหญ่ๆที่เราเห็นก็เรื่องของ economic crisis นะครับวิกฤตทางด้านการเงินหรือต้มยำกุ้งใน 2540 นะครับซึ่งเราก็ผ่าวิกฤตมาได้ซึ่งทำให้วันนี้ ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องระเบียบวินัยทางด้านการเงินของประเทศไทยเราเนี่ยเข้มแข็งนะครับซึ่งวิกฤต Covid19 นี้เนี่ยถามว่าวิกฤตทางด้านการเงินจะเรียนตรงๆก็คงไม่ได้กระทบอะไรเยอะนะครับว่าถึงขั้นจะต้อง เหมือนข่าวตอนปี 2540 นะครับวันนี้เองนะครับก็อยากจะเท้าความไปนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็รับชมจากตอนที่แล้วนะครับท่านเลขาครับก็ อยากเท้าความไปอีกนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยภายใต้หลักการนะครับของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้เคยกล่าวมาตอนที่แล้ววันนี้ยังไงต่อครับขออนุญาตเท้าความไปนิดนึงเพื่อท่านผู้ชมก็ได้ต่อได้ครับ
ขอบพระคุณนะ แนวทางของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานไว้เนี่ย โดยหลักใหญ่ก็จะมีอยู่ 3-4 ประเด็น นะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องของความ พอประมาณ ทำอะไรก็ต้อง คิดให้พอดีพอดี นะครับไม่มากไปไม่น้อยไป คิดตาม สภาวะของตัวเองใน ปัจจุบันในช่วงนั้นๆก็คืออัตภาพ นะครับอัตภาพก็คือสภาวะของคนคนหนึ่งตัวตนใน ช่วงเวลานั้นๆว่าเป็นไง อันเรื่องที่สองที่เป็น เรื่องสำคัญก็คือการมีเหตุผล เรื่องนี้ก็ต้องใช้เรื่องของสติปัญญาเรื่องการไตร่ตรองจะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลัง ต้องมีดุลพินิจดูเหตุดูผลให้ดีนะครับทุกๆเรื่อง เรื่องที่สามก็คือเรื่องการที่จะต้อง ควรจะมีเรื่องภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันนี่ก็คือเรื่องความรู้ความรอบคอบ ต่างๆในหลายๆเรื่องนะครับ ต้องมีวิชาการเป็นพื้นฐานบ้าง แต่อาจจะเป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้เรื่องวิชาการพวกนี้บ้างจะได้มีแนวทางแนวคิดนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยก็ต้อง อยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต นะครับเมื่อ ทำได้ไปในระดับหนึ่งก็เป็นเหมือนมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจ นะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งไม่ได้แต่เฉพาะในภาคการเกษตร นะครับ โดยมากคนมักจะนึกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นเรื่องของภาคการเกษตร
จริงๆไม่ใช่เลย
แต่จริงๆมีได้ปฏิบัติหรือได้น้อมนำไปทำกันเนี่ยในหลายๆภาคส่วน
เหมือนวิทยาตอนต้นๆที่ได้ใช้ไปครับ
ครับก็จะมีหลายๆภาคส่วนทั้งภาคหน่วยงานราชการทั้งภาคเอกชน
ครับ
ทั้งภาค ธุรกิจอุตสาหกรรมพวกนี้มีนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่
ครับ
อยากจะเรียนว่าในหลักแล้วเนี่ยเป็นเหมือนธรรมะอย่างหนึ่งทางศาสนาเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ ที่ยึดเหนี่ยวและปฏิบัติได้ด้วย
ครับบางทีก็
ครับ
บางแห่งบางทีเขาก็เหมือนกับว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็เหมือนเป็นพุทธเศรษฐศาสตร์
อืมครับ
เหมือนกัน นะครับแต่ว่าอันนั้นก็เป็น เรื่องหนึ่งแต่ว่าในวิธีการที่เราน้อมนำมาเนี่ย เราเคยเจอแต่เรื่องทางปัญหาในภาวะเศรษฐกิจ นะครับตั้งแต่ 2540 ต้นมา
ที่ว่าไปเมื่อสักครู่ครับ
แต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรื่อง โควิด
ครับ
-19 เนี่ยเป็นเรื่องของ ทั้งเศรษฐกิจทั้งปัญหาสาธารณสุขปัญหาสังคมปัญหาแรงงานปัญหาพื้นฐานอะไรหลายๆส่วน
ครบเลย
ครบและหลายๆภาคส่วน
แต่ว่าก็ไม่ได้ประเทศไทยอย่างเดียวทั่วโลกเลยครับ
ครับทุก ทั่วโลกเพราะนั้น เราโชคดีในหลายๆส่วนนะครับที่เรา มีเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐานทางการภาคการเกษตรเป็นหลักเนี่ยเพราะนั้นตัวอย่างของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ทางภาคการเกษตรเนี่ยก็จะเห็นได้ชัด
ครับ ครับ
นะครับตัวอย่างของในส่วนภาคการพัฒนาอย่างอื่นเนี่ยที่ได้น้อมนำทำกันมาก็สามารถที่จะหยิบยก ขึ้นมาเป็นตัวอย่างได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็น
เป็นหลักครับก็
ครับเป็นหลัก
วันนี้เองนะครับก็ ทุกภาคส่วนเหมือนกันครับท่านเลขาครับก็นำ หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาร่วมปฏิบัตินะครับแล้วก็วันนี้เองนะครับทุกภาคส่วนก็ร่วมปฏิบัติจนเรากำเนิดนะครับยุทธศาสตร์ของชาติ 20 ปี
ครับ
นะครับก็ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนำมาเป็นแกนหลักของยุทธศาสตร์เลยนะครับจริงๆอยากก่อนจะเข้ามาต่อจากตอนที่แล้วนะครับว่าเราผ่าวิกฤตเนี้ยCovid-19 ด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกันอย่างไรเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่าวันนี้เองเนี่ยเรามีพระมหากษัตริย์นะครับทุกพระองค์นะครับตั้งแต่อดีตยันถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งทุกพระองค์เนี่ยทรงพระปรีชาสามารถนะครับและเน้นถึงเรื่องการสาธารณสุขจนทำให้วันนี้เราเองเนี่ย การสาธารณสุขของประเทศไทยเองเนี่ย ติดอันดับท็อป 10 ของโลกเลยนะครับและวันนี้เองเนี่ยนำมาปฏิบัตินะครับที่จะ ควบคุมนะครับการแพร่ระบาดเนี่ยเราถือว่าอยู่ระดับ top 10 อีกเหมือนกันที่สามารถควบคุมได้นะครับมาถึงตอนนี้นะครับว่าจากตอนที่แล้วเราได้เรียนกับท่านผู้ชมไปนะครับท่านเลขาว่าวิกฤต Covid19 เนี่ย พวกเราทุกคนเนี่ยจะนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้อย่างไรครับเรียนถามท่านเลขาต่อจากตอนที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ผลกระทบที่มีในหลายๆภาคส่วนของสังคมเนี่ย แล้วก็ เรื่องแนวทางในการปฏิบัติตาม มาตรการหรือข้อชี้แนะ ของ ทางการหรือการสาธารณสุขเนี่ย
ครับ
ที่เรา ควรจะ ปฏิบัติตามนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของส่วนรวม
ครับ
นะครับ
ครับ
เรื่องสำคัญก็คือการที่จะต้อง มีระยะห่างนะครับ social distancing
Social distance ครับ ครับ
หรือการที่จะต้อง กลับไปสู่ ภูมิลำเนา
ครับ
ทาง ชนบททาง ต่างจังหวัด
ครับ
นะครับ แรงงานที่หายไปทั้งแรงงานของเราเองหรือแรงงานต่างประเทศอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นผลกระทบเพราะฉะนั้นการที่
ครับ
พวกที่จะต้องกลับไปท้องถิ่นของตัวเองภูมิลำเนาเนี่ย อันหนึ่ง ที่จะเป็นประโยชน์ในการน้อมนำของเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็เรื่องภาคการเกษตร
ครับ
นะครับไม่ว่าจะมีที่ทางมากน้อยแค่ไหนนะครับการพึ่งพาตนเอง การลดค่าใช้จ่าย
เนื่องจาก ประทานโทษนะครับท่านเลขาคือเนื่องจากทุกภาคส่วนโดนกระทบ
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะนิ่งไปแล้ว
ครับ
ก็เลยแต่ภาคการเกษตรที่ท่านเลขาจะ
ครับ
ได้เรียนนะครับ
ครับภาคการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ผมคิดว่าหลายๆคนก็สามารถที่จะ เริ่มไป หรือ นำแนวทางไปปฏิบัติได้นะครับ
ครับ
ที่ก็อาจไม่จำเป็นจะต้องมีที่มากที่น้อยอะไรเท่าไหร่แต่ว่าการเพาะปลูกในสิ่งที่รับประทานได้ในครัวเรือน
อืม
ลดภาระค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งคือเป็นการพึ่งพาตัวเอง นะครับ อันที่สองของการที่จะ กลับไปในท้องถิ่นหรือแม้กระทั่งสังคมในเมืองเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเป็นเรื่อง ที่สำคัญแล้วก็เรา มา ตระหนักในช่วงวิกฤตตรงนี้ก็คือ สถาบันครอบครัว
ครับ
สถาบันครอบครัวเนี่ยในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยเมื่อคนได้กลับไป ในภูมิลำเนาหรือกลับไปอยู่กับครอบครัวเนี่ย
ครับ
สถาบันครอบครัวถือว่าเป็น จุดเริ่มในสร้างความแข็งแกร่ง
ของชีวิตเลย
ให้กับสังคม ให้กับชุมชนให้กับประเทศชาติ
นี่คือมาตรการของรัฐด้วยนะครับ Stay at home
ครับ ครับ เพราะว่าการที่อยู่ใน ที่เราที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยก็มีโอกาสได้ปรึกษาหารือกัน
ครับ
ได้มีการ เรียกว่า มีความใกล้ชิดในการแลกเปลี่ยน
ครับ ครับ
หลายๆอย่างนะครับที่จะช่วยกันแก้ปัญหาเพราะนั้นสังคมครัวเรือนสังคมแบบวัฒนธรรมไทย
ครับ ครับ
เนี่ยก็นี่ก็เป็นข้อดี
ครับ
อันหนึ่งนะครับ การแก้ไขปัญหา ที่จะ นำแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงไปเนี่ย ก็ เรื่องภาคการเกษตรอันนี้แน่นอนแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยในโอกาสเช่นนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราเคยพูดกันว่าเมืองไทยเราจะเป็นเหมือน แหล่งอาหารสำหรับผลิตส่งให้
ที่ใหญ่สุดในโลกครับ
ในต่างประเทศเนี่ยซึ่งบางประเทศเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะผลิตได้เองเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสอันหนึ่ง
ครับ
ถ้าเมืองไทยเราสามารถที่จะ ทำในแนวเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
มีการเอื้อเฟื้อ แล้วก็ถ้าทำในครัวเรือนได้ ถ้ามีเหลือก็แบ่งปัน
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าในปัจจุบันเนี้ยบางทีเราก็ทำตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ตลอดเวลาจะเห็นว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ยออกมาช่วยเหลือเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นการกุศล
อืม
เป็นการทำอาหารเพื่อให้คนที่ด้อยโอกาสกว่า
นี่น้ำใจของคนไทยที่ยิ่งใหญ่ครับ
อะไรพวกนี้ ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในเศรษฐกิจพอเพียงเพราะนั้นในสังคมไทยเนี่ยในเนื้อแท้เนี่ย
ครับ
ปฏิบัติได้ ไม่ยาก
ได้อยู่แล้วครับ
แล้วก็ทำกันอยู่แล้วทำโดยบางทีก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่าอันเนี้ยก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี
อืมครับ ครับ
นะครับแล้วก็เราก็ไม่ทราบว่าสถานการณ์ อันเนี้ยจะต่อไปยืดเยื้ออีกนานหรือไม่ก็หวังว่าคงไม่นานแต่ว่าในสภาวะที่จะกลับมาเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยอยู่เนี่ยเราก็ต้องอยู่ในความระมัดระวังแล้ว
ครับ
เพราะนั้นถ้าเราปรับตัวสร้างพื้นฐานได้ก่อน นำแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาไปปฏิบัติ <coughs> อาจจะไม่ได้ ทุกข้อแต่อย่างน้อยเป็นเครื่องเตือน
ครับ
ในการดำเนินชีวิตเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น ประโยชน์ในการที่จะ
ครับ
รับกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงข้างหน้า
ครับ
นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นจุดที่เราน่าจะมา ร่วมกัน
ตระหนัก อ่า
ทำความเข้าใจแล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องพวกนี้
ครับก็คือทุกคนควรจะตระหนักนะครับเพราะต้องกราบเรียนท่านเลขานะครับว่าวันนี้เองจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยวันนี้เองเนี่ยอย่างที่ได้กล่าวตอนที่แล้วไปนิดหนึ่งนะครับว่า วันนี้หลายๆทุกภาคส่วนนะครับหรือว่าในสังคมออนไลน์นะครับ ก็หลายกลุ่มได้มีการ โพสต์หรือพูดถึงเรื่องนี้นะครับคือ
ครับ
จริงๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีซึ่งอยากให้คนไทยเนี่ยได้ตระหนักว่าวันนี้เรามีปรัชญาตรงนี้อยู่นะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่ง
ครับ
เราได้นำมาใช้ในการผ่าวิกฤต ที่ผ่านๆมาตั้งเยอะตั้งแยะและประสบความสำเร็จด้วยแล้วถึงมาถึงวันนี้เราก็สร้างความแข็งแกร่งให้กับเราครับเราถึงเดินหน้ามาด้วยจุดนี้แหละนะครับตอนนี้อยากจะถามท่านเลขาต่อนะครับว่าโอเคเมื่อสักครู่ท่านเลขาได้บอกว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยคือจากวิกฤตเนี่ยมันกระทบไปกับเศรษฐกิจ แทบทุกภาคส่วนโดยเฉพาะของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่ามันเป็นรายได้หลักของประเทศ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย เมื่อสักครู่ท่านเลขาบอกว่าไม่ได้แค่กระทบเลยคือเรื่องของการเกษตร ซึ่งเราเองเนี่ยถามว่า อุตสาหกรรมการเกษตรของเราเนี่ยก็ไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่นเลยนะครับซึ่งสามารถนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนำมาใช้ได้นะครับซึ่งสามารถเอามาเยียวยาหรือมาฝ่าวิกฤตตรงนี้ได้ทีนี้อยากจะเรียนถามท่านเลขาว่าวันนี้เองเนี่ยนะครับ การฟื้นฟูเศรษฐกิจหรือการฟื้นฟูสังคมหรือการฟื้นฟูจิตใจเนี่ย หลังจากวิกฤตนี้แล้วนะครับหลังจากวิกฤตนี้ผ่านไปแล้วนะครับว่าวันนี้เองเนี่ย เราจะนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเข้ามาช่วยยังไงนะครับหลังจากวิกฤตนี้แหละ
ครับ
คือในวิกฤตนี้ทุกท่านก็คงทราบแล้วก็ ทั้งจิตใจเอ่ยทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คงแย่พอสมควรในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับ
คือผมคิดว่า บทเรียนจากการที่จะ มา ป้องกันหรือควบคุม ไม่ให้สถานการณ์ มี ความ แย่หรือเลวร้าย
ครับ
ไปกว่านี้เนี่ยโดยใช้เรื่องของวิกฤต Covid-19 เนี่ยมาเป็นบทเรียนเนี่ย
ครับ
แล้วโดยการนำแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็คือว่า ในเรื่องของภาคส่วนของ สถาบันครอบครัว
ครับ
อันนี้คือเรื่องหนึ่ง
อย่างที่ได้กล่าวมาตอนเมื่อสักครู่ครับ
นะครับ อันที่สองคือ การดำเนินการโดยยึด เรื่องของการพึ่งตนเอง
ครับ
ให้ได้แล้วก็ให้ยั่งยืน อันนี้คือเรื่องสำคัญที่น่าจะนั่น แล้วก็อยู่บน ความที่จะต้องทำยังไงให้รอบคอบ
ครับ
แล้วก็ ทำยังไงให้ ด้วยความระมัดระวังรอบคอบแล้วก็มีความรู้ ซึ่งอันเนี้ย ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยี
ครับ
มีส่วนที่สามารถที่จะมาเป็นตัวช่วย
อืมครับ
แล้วก็เราก็สามารถจะ ประติดประต่อ องค์ประกอบต่างๆเหล่านี้เป็นแนวทาง
ได้เร็วขึ้นครับ
ในการขับเคลื่อนนะครับ อันนี้คืออันหนึ่ง เพราะว่า บนแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย อันหนึ่งก็คือ เป็น โดยพื้นฐานและผมคิดว่าเป็นพื้นฐานของวัฒนธรรมสังคมไทย นะครับที่ท่านได้พระราชทานไว้เพราะท่านทรงเล็งเห็นว่า สังคมไทยวัฒนธรรมไทย พื้นฐาน ของด้านการเกษตรเป็นหลักเนี่ยต่อไปข้างหน้าเนี่ยเราควรจะพึ่งพาตัวเองอะไรได้อันนี้ก็อันหนึ่ง
ครับ
ซึ่งหลังจากวิกฤตเศรษฐกิจ เรื่อง Covid-19 ไปแล้วเนี่ย อันหนึ่งที่เราพูดเรื่องภาคการเกษตรเนี่ยมีบางท่านอาจจะบอกว่า ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาคการเกษตรก็อาจจะยังมีเช่นเรื่องน้ำ
ครับ
ถ้าไม่มีวิกฤตโควิดเนี่ยก็คงพูดเรื่องปัญหาเรื่องภัยแล้ง
ภัยแล้ง
ในมิติที่เป็นระดับ
เหมือนกันทุกปีครับ
<coughs> ปัญหาเหมือนกันแต่ว่า กลับเรียนว่าในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย60%ของโครงการทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับแหล่งน้ำ ทั้งสิ้น นะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่มีพระราชดำริโดยตรงหรือเป็นแหล่งน้ำที่เกี่ยวข้องกับการที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วกราบบังคมทูลขอความช่วยเหลือนะครับ
อืมครับ
อันนี้เราก็ดำเนินการอยู่และรัฐบาล
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการในการหามาตรการระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวมาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก ในพื้นที่ชลประทานหรือ นอกพื้นที่ชลประทานอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการในการทำ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ครับ
แต่ยังไงก็ตามในช่วงฤดูแล้งเนี่ย นะครับแล้วก็ที่พี่น้องประชาชนกลับบ้าน ก็น่าจะมีโอกาส ในการเตรียมตัว
ครับ
เพื่อที่จะรับถ้าเกิดมี ฝนตกลงมาแหล่งน้ำได้รับการพัฒนาปรับปรุงมีน้ำ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเพราะมีเวลาในช่วงนี้ในก
หมายถึงท่านเลขากำลังจะบอก
ารเตรียมตัว
ครับหมายถึงว่าท่านเลขากำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้เองเนี่ยในภายใต้วิกฤตนี้ก็ตามเนี่ยซึ่งทุกภาคส่วนแม้กระทั่งภาครัฐหรือเอกชนก็ตามเนี่ยลงมาช่วยกันครับ
ครับ
แต่ภาครัฐเองเนี่ยก็ไม่ ได้ละเลยหรือ
ใช่ครับก็มีแผนดำเนินการอยู่
ละทิ้ง ส่วนอื่นด้วยนะครับเมื่อสักครู่ก็พูดถึงว่าการบริหารการจัดการน้ำ
ใช่ครับ ครับ
นะครับซึ่งภาครัฐก็ดำเนินการอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งจะร่วมกันหลายหลายกระทรวงเหมือนกันไม่ว่ากระทรวงเกษตรนะครับหรือว่ากรมป่าไม้นะครับหลายภาคส่วน
ใช่ครับ ครับ หลายๆภาคส่วนกันเรื่องน้ำนี่ก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องน้ำ การเกษตรซะอย่างเดียว
ครับบริโภคใช้ด้วยอะไรด้วย
นะครับแต่ ครับเรื่องอุตสาหกรรมด้วย
ครับ
นะครับตามนโยบายรัฐบาลหรือแนวทางรัฐบาลก็กำลังทำอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าในช่วงเวลาที่ กำลังทำปรับปรุงก่อสร้างหรือทำระบบอะไรให้ดีมากขึ้นแล้วฝนยังไม่มาเนี่ย
ครับ
พี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาคการเกษตรหรือจะน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็เป็น ห้วงเวลาที่กลับมาทบทวนกลั่นกรอง ของตัวเอง
อืม ครับ
ของชุมชน
ครับ
ของแนวทางในการที่จะทำ
ครับ
นะครับทำเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรก็ไม่เป็นไรทำ เรื่อง ทำปลูกอะไรเพื่อรับประทานในครัวเรือนถ้าเหลือก็แบ่งปัน
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่มีน้ำมีท่ามาก็เป็นเรื่องการเกษตรเป็นเรื่อง ภาคการผลิตภาคการอะไรไป อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ก็อย่างท่านเลขากำลังจะว่าวันนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย พระองค์ท่านเองเนี่ยก็ได้เล็งเห็นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เรื่องโครงการการบริหารจัดการน้ำเนี่ยพระองค์ท่านก็มีพระราชดำริมาตลอดนะครับว่าให้มีการจัดการยังไงนะครับเราถึง ทางภาคการเกษตรเราถึง วันนี้เองเนี่ยถามว่าภาคการเกษตรเนี่ยเราไปด้วยความอยู่รอดและก็ราบรื่นไหมก็เป็นราบรื่นอยู่แล้ว
ครับ
จากโครงการพระราชดำริหลายๆโครงการนะครับซึ่งมีการบริหารการจัดการน้ำอย่างดีนะครับซึ่ง ตอนท้ายนี้นะครับก็อยากจะกราบเรียนท่านเลขาว่าอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมไหมครับว่า ทุกคนเนี่ยควรจะตระหนัก หลักการของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรหรืออะไรยังไงนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณนะ ผมก็ถือโอกาสอันนี้ก็ เรียนว่าแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทางเลือก
ครับ
ที่คิดว่าเหมาะสม
ครับ
กับ ประเทศเรา
ครับ
สังคมบ้านเราสถานการณ์ปัจจุบันและสามารถที่จะ ไป ประยุกต์ใช้ไปปรับปรุงใช้ได้ในตั้งแต่ครัวเรือนตั้งแต่ชุมชนจนถึงไปในระดับประเทศ
ครับ ครับ
นะครับ ในยามที่ ประเทศมี วิกฤตมีปัญหานะครับซึ่ง ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเจอนะครับในอดีตเราก็เคยเจอเราก็ฟันฝ่ามาได้บางอย่างก็อาจจะต้องใช้เวลา
ครับ ครับ
นะครับก็หวังว่า เรื่องวิกฤตต่างๆเนี่ยจะ หมด หรือจบ
ครับ
หรือปัญหา ทุเลาเบาบางลงนะครับในระยะเวลาอันใกล้ แต่ว่าในการเตรียมตัว สำหรับก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ย
ครับ
การใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเพราะเป็นเหมือนเกราะป้องกัน
ครับ
ในสภาวะต่างๆเนี่ย ถ้าเราได้น้อมนำแล้วก็นำไปปฏิบัติให้มากขึ้นในหลายๆภาคส่วนนะผมเชื่อว่า จะเป็นประโยชน์
ครับ
นะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็เรียกว่าเราก็สามารถที่จะใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการ ยิ้มได้เมื่อภัยมานะครับ
ครับท่านผู้ชมเป็นไงครับวันนี้เนี่ย เราเป็นคนไทยที่นับว่าเราโชคดีนะครับซึ่งเรามี ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่มาร่วมปฏิบัติและเป็นการยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะครับวันนี้ทางรายการคิดเพื่อชาตินะครับต้องขอขอบคุณ คุณดนุชา สินธวานนท์นะครับซึ่งท่านมาให้เกียรตินะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับท่านผู้ชมนะครับสามารถติดตามรายการดีๆอย่างนี้นะครับและมีสาระได้เป็นประจำนะครับที่สถานีโทรทัศน์ TNN นะครับวันนี้กับผมชัยยันต์เจริญโชคทวีและก็คุณดนุชา สินธวานนท์นะครับก็ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ